คิวพีสิ่งดีๆจากความห่วงใย สูตรลับเพื่อสุขภาพกับ คิวพี มาดามตวงมีเมนูเพื่อคนรักสุขภาพมาฝากกันค่ะ เมนูคือสลัดผลไม้เป็ดย่างค่ะ ส่วนประกอบสำคัญมีดังนี้ค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำส้มสายชูหมักจากข้าวหอมมะลิ คิวพี มีรสเปรี้ยวและกลิ่นหอมละมุนจากข้าวหอมมะลิค่ะ ขั้นตอนแรกพริกชี้ฟ้าแห้งซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำค่ะ น้ำมันงาค่ะ ปั่นรวมกันค่ะ กรองผ่านกระชอนค่ะ น้ำส้มสายชูหมักจากข้าวหอมมะลิ เติมน้ำมันพืชใช้น้ำมันรำข้าวก็ได้ค่ะ เติมงาขาวคั่วบด พักน้ำสลัดให้เย็น นำน้ำสลัดคลุกเคล้ากับเส้นบุกจัดวางลงบนจานค่ะ ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยผักสลัดผลไม้ต่างๆ มะเขือเทศ แตงกวา สาลี่ แอปเปิลเขียว แตงกวาญี่ปุ่น แครอทซอยเส้น อกเป็ดย่าง ยอดอ่อน ทานตะวัน และนี่ละค่ะ เมนูสลัดผลไม้กับอกเป็ดย่างค่ะ ติดตามสูตรได้ผ่านทาง Facebook ของมาดามตวงค่ะ